สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้เรามีโดรนนะครับ ราคาประหยัดนะครับ นี่รุ่น Tracker Drone นะครับ Tracker Drone นะครับ เป็นโดรนติดกล้องนะครับ เป็นกล้อง Wi-Fi เลยนะครับ เพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ สามารถนี่มีรีโมทให้นะครับ แล้วเราก็สามารถลิงก์ดูภาพได้สดๆผ่านมือถือเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ภาพคุณภาพที่ได้มาผมว่าโอเค ค่อนข้างจะโอเคครับ ค่อนข้างจะชัดเลยนะ เดี๋ยวซูมกล้องไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ โอเคเลยนะครับ เทียบกับราคานะครับเพื่อนๆนี่ ราคาประหยัดครับ แล้วก็ ภาพนี้จะบันทึกลงกับในมือถือเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าเป็นภาพนิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาบินกันเลยดีกว่าครับ กับโดรนราคาประหยัดครับ เป็นไซส์กลางนะครับ แบต LiPo นะครับ สามารถตีลังกาได้แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เราไปบินกันเลย แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยที่ผมชอบนะครับ เนี่ยกล้องนะครับไม่มี delay นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ กล้องจะไม่มี delay เลยครับ เวลาจะบินนะครับ ไม่ต้องเหมือนโดรนรุ่นเก่าที่เราต้องมาแกะ mem card แล้วไม่ต้องนะครับนี่เห็นไหมทุกอย่างจบในสมาร์ทโฟนครับ มือถือนี่ใช้ได้หมดนะ จะไม่ว่าจะเป็น iPhone Android หรืออะไรก็แล้วแต่ครับได้หมด โอเค เดี๋ยวเราไปบินกันเลย let's go โอเค นี่บินกันเลย ว้าว นิ่งมากๆครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ว้าว ใครจะเชื่อครับนี่ครับ ราคาประหยัดนะครับเพื่อนๆนี่ แต่ว่าบินดีครับ เทียบเท่าลำ 2-3 พันเลยครับ พูดผิดต้องบอกว่าเทียบเท่าลำหลายๆพันเลย 3-4 พันก็สู้ได้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ ว้าวแบบนี้นะครับ หมุนตัว เนี่ยบินง่ายมากครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ไม่ต้องการราคาแพงนะครับ บินง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ว้าว โหเท่มากครับ นี่ โอ้โห เวลาเราไปเที่ยวอะไรก็สบายครับพกโดรนลำเดียวก็ ไปเที่ยวได้หมดนะครับประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับค่อยๆลงนะครับ ลืมไปลอดอุโมงค์นะครับตามธรรมเนียมนะครับรีวิวแบบแมดทอยครับนี่ลอดอุโมงค์ ลอดอุโมงค์ อีกครั้งหนึ่งลอดอุโมงค์ว้าว ว้าวก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับหากเพื่อนๆนะครับเป็นมือใหม่นะครับแล้วคิดว่าเวลาบินไม่อยากได้แพงเกินนะครับเดี๋ยวยังไงก็อาจจะกลัวตกนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับเล่นโดรนราคาประหยัดครับนี่ดูภาพผ่านมือถือได้เลยนะครับภาพไม่ delay ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมภาพไม่ delay นะครับ ราคาประหยัดแบต LiPo ตีลังกาได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้นะครับหากเพื่อนๆชื่นชอบนะครับโทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้เลยตามเบอร์นี้นี่ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด
Unchuka itaka unchakata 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 unchuka.